ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับกบอีกแล้วนะคะ มาค่ะมาค่ะมาเข้าครัวด้วยกันกับกบอีกแล้วนะคะ วันนี้กบจะนำเสนอเมนูที่พ่อกบชอบทำให้กบกินนะคะ ที่บ้านกบนะคะ ที่พ่อทำก็คือเราจะเรียกกันว่ายำนะคะ เพื่อนๆ แต่บางบ้านอาจจะเรียกว่าลาบหรือว่า ยำ มันจะมีผสมผสานกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าทำไมบ้านกบถึงเรียกว่ายำนะคะ กบก็ มีหัวหมูหูหมูนะคะเพื่อนๆ อันนี้หูหมูกบไปต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หั่นนะคะ อันนี้ก็คือสลาลี่หรือผักหรือขึ้นช่ายหรือขึ้นช่ายฝรั่งนะคะเพื่อนๆ กบก็จะใส่อันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ หอมหัวใหญ่ พริกนะคะ แล้วก็มี มะนาว อันนี้ก็จะเป็นใบหอมเปรย์หรือว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ อันนี้ก็คือ อ่าผักชีนะคะ ธรรมดาเนาะ กบก็จะใส่ผงชูรสข้าวคั่วนะคะ เพื่อนๆ ใกล้จะหมดแล้วอะ พริกน้ำปลานะคะ คือกบจะอย่างที่บอกนะคะกระกระปุกส่วนมากกบเห็นไหมคะ อันนี้มันเป็นกระปุกกระเทียมเจียวนะคะ แต่กบใส่ข้าวคั่วนะ ส่วนอันนี้มันจะเป็นกาแฟนะคะ แต่กบเอามาใส่พริก คือกบจะไม่ค่อยทิ้งของพวกนี้นะคะ เพื่อนๆ สามีกบก็แอบถามนิดนึงว่า เออทำไมไม่ทำไมไม่ซื้อที่แบบดีๆ กบว่าเอามาดีเอามาเขาเรียกว่าอะไร เอามาเอามาใช้กลับมาใช้ เอามา use กลับมาใช้ได้นะคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยถ้าเราทิ้งไปกบก็เสียดายนะเพื่อนๆ อย่างกระปุกกาแฟเนี่ยเราดื่ม เดือนหนึ่งประมาณสองสองไหม สองสองกระปุกได้นะคะ แต่กบก็เสียดายแล้วกบเอากลับมาใช้คืนนะคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไม ข้าวคั่วแต่เป็นกระปุก โอเคค่ะ มานอกเรื่อง โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะค่ะเพื่อนๆกบจะใส่ พริกลงไป อย่างที่บอกนะคะว่าคือกบบ้านพ่อของกบทำเขาจะเรียกว่ายำนะ แต่ทีนี้ มันมีข้าวคั่วด้วย บางบ้านก็อาจจะ คิดบางบ้านก็อาจจะเรียกว่าลาบก็ได้นะคะ แต่ว่า กบจะขอเรียกว่ายำเนาะ เพราะว่า พ่อของกบเรียกแบบนั้นเราก็จะเรียกตามพ่อ เพราะพ่อชอบทำให้กินนะ สมัยก่อนพ่อกบก็จะเป็นทำเป็นกับแกล้มนะ แต่หลังๆมานี่พ่อก็จะแบบทำเป็นกับแกล้มแล้วกบก็ชอบไปกินอะ <laughs> ชอบไปกิน ชอบชอบที่พ่อทำเขาบอกเวลาพ่อทำกับแกล้มจะค่อนข้างที่จะเป็นรสจัดนะ อย่างที่เพื่อนๆก็น่าจะรู้เวลากับแกล้มเขาจะส่วนมากเขาจะทำรสจัด กบใส่เครื่องลงไปเลยนะ กบใส่ผักลงไปเลย ใส่ทุกอย่าง แล้วก็ใส่ข้าวคั่ว คือ มันก็จะเรียกว่ายำก็ไม่ยำ จะเรียกว่าลาบก็ไม่ลาบนะคะ เพราะว่าอย่างลาบเนี่ยเขาล้างมือ เขาไม่ใส่หอมหัวใหญ่เนาะเพื่อนๆเขาใส่หอมแดง ลาบเนี่ยเขาจะใส่หอมแดง แต่ ยำเนี่ยเขาใส่หอมหอมหัวใหญ่แบบนี้ แล้วก็ใส่ขึ้นช่ายเออไม่ใช่ขึ้นช่ายเออขึ้นช่าย ที่บ้านกบก็จะใส่ขึ้นช่ายแต่กบไม่มีเนาะ พ่อเขาจะชอบทำเมนูนี้เป็นกับแกล้มนะ กบก็เลยชอบ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ กบก็จะจัดใส่จานนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ ยำหูหมูของกบนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ น่ากินมากมากๆ น้ำลายกบไหลอีกแล้ว <laughs> ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนทีไรน้ำลายกบไหลทุกที หิวข้าวด้วยค่ะเพื่อนๆ มาค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ หอมข้าวคั่วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักเพื่อนๆทุกคนค่ะ บ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะคะ หอมข้าวคั่วมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ บ๊ายบาย